อยากรู้ไหมครับว่าแท้งน้ำควรวางตำแหน่งไหนให้ปัง วันนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Talk Sense by Aur's Diary นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแท้งน้ำแต่เป็นแท้งน้ำที่เสริมฮวงจุ้ย
แท้งน้ำ ใช่
เอ๊ะ คนก็จะงงว่าแท้งน้ำมันจะไปเสริมฮวงจุ้ยยังไง แท้งน้ำที่ว่า
มันเกี่ยวอะไรกับฮวงจุ้ยดีกว่า
แท้งน้ำที่ว่าคืออะไร
อ่า
ไอ้บอกลูกกลมๆหรือเปล่า หรือเป็นแท้งน้ำที่เป็นแบบแท้งพันลิตรสองพันลิตรอย่างนี้หรือเปล่า
อ่ะ งั้น เรามาเริ่มคุยกันก่อนดีกว่าว่ามีแท้งน้ำแบบไหนบ้าง โดยเฉพาะเนี่ยบ้านคนไทยเนี่ยเราจะใช้แท้งน้ำเป็นพลาสติกกันเนาะ
อืม
เป็นพลาสติกอันใหญ่ๆเลยทำจากไฟเบอร์กลาส
ค่ะ
มีลายสี
อืม
สีเนี่ยก็มีความเกี่ยวข้องกับฮวงจุ้ยถูกไหม อันนี้เรารู้กัน
ใช่
ถ้าสีผิดเนี่ยแท้งน้ำหมายถึงอะไร อันเนี้ยแท้งน้ำแบ่งได้สองคำตอบ ก็คือ
ค่ะ
หนึ่ง วิธีการใช้งานของคุณนะครับ กับ สอง เรื่องของเงิน เงินเก็บ เงินลงทุนอ่าซึ่งเรื่องของเงินเก็บเงินลงทุนไม่ได้อยู่ในวิดีโอนี้จ้า
อืม
จริงๆแล้ววิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอบอกแค่ว่าคุณวางตำแหน่งไหนใช้น้ำเยอะไหม และวิดีโอหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่ามันเกี่ยวกับเงินยังไงเนาะ
ใช่ เพราะเดี๋ยวคนสับสน เอ๊ะ เดี๋ยวอันนี้วิธีใช้น้ำ เดี๋ยวอันนี้วิธีใช้เงิน เอ๊ะ มันต่างกันยังไง เพราะฉะนั้นเราก็เลยแยกเป็น สอง วิดีโอไปเลยนะคะ ก็คือวิดีโอนี้นะคะ จะบอกคุณว่าแท้งน้ำวางตรงไหนส่งผลกับฮวงจุ้ยในบ้านยังไง คำว่าส่งผลกับฮวงจุ้ยในบ้านยังไง คือทำให้คุณอะใช้น้ำยังไงในบ้าน ยกตัวอย่างเช่น
อ่า
ซักผ้ายังไง ใช้น้ำเยอะใช้น้ำน้อย
บ้านบางหลังใช้น้ำเยอะหรือแท้งน้ำเสียตลอดเวลาเลยอะไรอย่างนี้
เออ น้ำแรงหรือเปล่า ค่ะ
ทีนี้เรามาคุยกันก่อนว่าบ้านบางคนไม่มีแท้งน้ำ ยกตัวอย่างเช่น
เออเออเออ
ใช้น้ำตรงรัฐบาลเลย อ่าหรือจริงๆใช้บ่อบาดาล
อืม แล้วอย่างพวกคอนโดหอพักอ่ะ กูจะไปรู้ได้ไงว่าแทงน้ำอยู่ตรงไหน
อ๋อจริงคอนโดฝนมากแท้งน้ำจะอยู่ชั้นดาดฟ้า เคยเห็นป่ะที่แบบหมกศพอะหมกศพจะหมกดาดฟ้า
อืม
เคยเห็นไหมตามข่าว
อ่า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 
อ่ะเขาก็จะเอาน้ำไว้ดาดฟ้า ทีนี้มันก็จะมีตีเป็นพื้นที่ อ่ะเราตีง่ายๆ สมมติพื้นที่คุณเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือสี่เหลี่ยมผืนผ้า คุณก็ตีสี่เลย ตีเป็นสี่
อืม
สี่ตาราง ก็คือมีบนขวา
ค่ะ
บนซ้าย ล่างซ้าย ล่างขวา
อันนี้เอา simple ที่สุดเลยนะคะ
simple simple นะจริงๆแล้วสำหรับลูกศิษย์ก็จะรู้ว่า
simple ที่สุด
เอ้ย มันตีละเอียดกว่านี้ใช่
ใช่ถ้าเป็นลูกศิษย์เนี่ยจะค่อนข้างเรียนลึกแล้วก็เรียนละเอียดนะคะ คือลูกศิษย์เนี่ยต้องรู้เลยว่ามันมีอะไรบ้าง
อ่า
แต่ว่าสำหรับลูกเพจนะคะฝั่ง YouTube อ่ะเพื่อความเข้าใจง่ายๆนะคะ
เพื่อความง่าย
เพราะบางทีบางคนอาจจะยังไม่แน่ใจละกันนะ ก็เอาเป็นแบบง่ายสุดเลยก็คือคร่าวๆนะคะ ก็คือซ้ายสุดซ้ายบนนะ ขวาบนนะ แล้วก็ขวาล่างกับซ้ายล่าง
อืม อ่ะแต่ในวันนี้เราจะมาคุยกันแค่เรื่องของแท้ง
ค่ะ
ตัวแท้งเลย ตัวพลาสติก ไม่ว่าจะเป็นแท้งเหล็ก แท้งพลาสติก หรือเป็นบ่อ สมัยก่อนที่เป็นบ่อปูนขุดเอาไว้เป็นแท้งน้ำ แล้วก็ต่อปั๊มน้ำขึ้นมา เอา เอาแท้งอย่างนี้ก่อนเนาะ เพราะว่าในกรณีของคนต่างประเทศที่ต่อตรงรัฐบาล
อืม
อันนี้อีกกรณีหนึ่ง
ใช่
คำถามคือใช้น้ำยังไง เราอยากรู้กันแล้วเนาะ ด้านขวาบนเนี่ยจะเป็นการใช้น้ำที่ โอ้ยใช้ทีใช้เยอะเลย ไม่ใช้เนี่ยก็แทบไม่ใช้เลย
อืม
แต่ถ้าใช้ตลอดฝืนใช้ตลอดเนี่ยมีพัง
คำว่าพังคืออะไรพังแทงน้ำจะระเบิดเหรอหรือยังไง
อ้าวท่อแตก แท้งน้ำแตกลูกลอยพัง
อืม
สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ปกติของแท้งน้ำอยู่แล้ว
ค่ะ
ต้องเข้าใจก่อนว่าระบบของแท้งน้ำเนี่ยมันมีระบบที่พังได้ ไม่ว่ามันจะไฮเทคแค่ไหน มี เอ ไอ มาคุมมีอะไรมาคุมปั๊มน้ำก็พังได้เหมือนกัน
ขอแทรกนิดนึงนะ คืออย่างเราอะเป็นชะนีน้อยชะนีน้อยอย่างเราก็แบบแท้งน้ำลูกปืนลูกวาล์วคืออะไรคือผู้หญิงอะไม่ค่อยไม่ค่อยได้มีความรู้เรื่องนี้ก็หมายความว่าถ้าคุณดูเทปนี้แล้วคุณเดินไปดูเอ้ยบ้านฉันแท้งอยู่ตรงนี้
อืม อ่า
คุณอาจจะแบบให้สามีหรือให้คุณผู้ชายในบ้านไปดูหน่อยว่ามันปกติอยู่ไหมเพราะว่าแท้งน้ำอะค่ะมันเป็นอะไรที่หลาย
อ่า
ๆ คนชอบมองข้าม เพราะว่าถ้าไม่เกิดปัญหาจริงๆเนี่ยเราจะไม่ค่อยเดินไปสนใจแท้งน้ำเท่าไหร่ก็เอาเป็นว่าเทปเนี้ยเอาเป็นว่าให้ทุกคนแบบว่า
อ่า
พอฟังเสร็จปุ๊บอะก็ไปสังเกตดูแล้วกันว่ามันมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะคะ
อ่า อ่าเอาวิธีใช้ก็อย่างบอกบนขวาใช้เยอะ
อืม
ใช้เยอะจริงๆ ใช้ทีเนี่ยใช้ใช้เยอะมากๆ แต่ถามว่าน้ำแรงไหม เป็นตำแหน่งที่บอกเลยว่าน้ำแรงที่สุดในบ้าน เคยเห็นแบบในโรงแรมปะที่เวลาเราเอาที่ฉีดตูดมายิงออกไปสองเมตรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
อ่ะกูล้างแค่ตูดแต่มึงยิงไปแล้วสองเมตรอย่างเงี้ยอ่ะ
ไปเลย อ่าทะลุถึงไส้
ก็คือส่วนมากแทงน้ำจะอยู่ตำแหน่งนี้ ลองไปสังเกตดูได้ ไม่ว่าจะฝังดินหรือว่าอยู่บนดินหรืออยู่บนเขาเรียกดาดฟ้าหรือบนหลังคาบ้านเนาะ
อืม ฟ้า
บางคนเนี่ยโดยเฉพาะบ้านต่างจังหวัดเอาไว้หลังที่เอาไว้รดน้ำต้นไม้ก็มีใช่ไหม
ค่ะ ใช่ แสดงว่าตำแหน่งขวาบนสุด
ขวาบนสุดเลยช่วงช่วงนี้ตีซะว่าช่วงประมาณนี้
อ่ะขวาบนสุดนะ ก็จะค่อนข้างน้ำแรง
น้ำแรงแต่ถ้าใช้เยอะ
อืมใช้เยอะ
แต่ถ้าใช้บ่อยๆเนี่ยมีโอกาสที่ท่อมันแตก เพราะว่าน้ำมันแรง นึกภาพออกน้ำมันแรง
อืม
ปั๊มมันดันแรง ท่อมันแตกได้อ่า
โอเค
พอมาซ้ายบน
ซ้ายบนบ้างอะ
อ่า ซ้ายบนเนี่ยเป็นตำแหน่งที่เราไม่ได้ใช้เยอะ แต่เราใช้เรื่อยๆทั้งวันเลย
อืม
คือคนจะบอกว่าโอเคน้ำด้านขวาเนี่ยใช้เยอะ แต่มันใช้เป็นพักๆอะ
เหมือนใช้เป็นช่วงเวลาอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช้เป็นช่วงเวลาลดน้ำตอนเย็นเนี่ยก็ลดเป็นช่วงๆเลยใช่ไหมด้านขวา แต่พอมาด้านซ้ายเนี่ยลดทั้งวันใช้ทั้งวัน
อืม เหมือนกับอยากจะใช้ตอนไหนก็ใช้
อยากจะใช้ตอนไหนก็ใช้อ่ะ
ล้างจานทั้งวัน
ถูกต้อง <laughs> ก็คือพอเริ่มใช้เนี่ยมันจะไม่หยุดใช้
อืม
ถ้ายิ่งอยู่บ้านยิ่งใช้เยอะ
ค่ะ
ตำแหน่งเนี้จะเป็นตำแหน่งที่แทงน้ำเปลืองไฟสุด
เปลืองไฟแล้วก็มีการมี movement ตลอดเวลาใช่ไหม
เปลืองไฟสุดเลย มีมูเมนต์ตลอดเวลา
แสดงว่ามีโอกาสแบบท่อรั่วท่อซึมไหม
มันจะมีต่อเมื่ออันเนี้ยมันไปอยู่แบบอยู่ด้านบนบ้านมากกว่า
ค่ะ
อยู่อยู่บนดาดฟ้า เพราะว่าอะไร คือด้วยตำแหน่งเนี้ยพอเราใช้เยอะ การขยับของท่อทุกครั้งที่มีแรงดันน้ำมันก็จะเหมือนท่อมันยืดตัว
อ่าอ่าอ่ายืดหดยืดหด
อ่ะพอท่อมันยืดตัวเยอะๆเนี่ยใช้บ่อยๆเนี่ยมันก็ล้าล้าเสร็จแล้วเขาต่อด้านบนมันก็จะรั่ว ทีนี้มันจะกลายเป็นซึมๆ เคยเห็นบ้านน้ำซึมเยอะๆไหมไอ้นี่ก็ซึมแล้วจุดนี้ก็ซึม
อืมอืมน้ำซึม
ซึ่งมันจะไม่ใช่เป็นการแบบท่อแตกอย่างด้านขวาเนี่ยแตกเลย
แตกให้เห็นเลยว่า
แตกแบบตุ้ง
เออแตกเลย
โอเคเดี๋ยวซ่อมไม่มีอะไร
อืม
ไอ้นี่คือซึมหาไม่เจอด้วยว่าซึมจากไหน
อืมจุกจิกเนาะอันเนี้ย
อ่าจุกจิกจุกจิก แต่ถามว่าตำแหน่งนี้เหมาะไหมสำหรับคุณที่แบบเป็นพูลวิลล่าสปาต้องใช้น้ำอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่เหมาะสำหรับการลงทุน
ทั้งวัน
ทีนี้ฮวงจุ้ยมันไม่มีแบบตายตัวอยู่แล้วใช่ไหมว่าน้ำอย่างนี้ดีใช้น้ำอย่างนี้ดี ใช้น้ำอย่างนั้นดีกว่ากัน มันขึ้นอยู่กับว่าเราเอาไว้ใช้ทำอะไร ทีนี้พอมาล่างซ้าย
ล่างซ้าย
อ่ะล่างซ้ายเนี่ยเป็นตำแหน่งคล้ายๆกัน แต่น้ำดันไม่แรง คือใช้น้ำถี่ๆแต่ไม่แรง
มันเหมือน มันเหมือนกับว่าเราพยายามเปิดสุดละสุดแล้วสุดอีกสุดแล้วก็ยังไม่แรงสระผมแบบน้ำไม่ลงถึงหัวอะ
อ่า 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 ทีนี้เคย เคยอยากรู้ไหมว่ามันไม่แรง คนก็บอก เอ้ย เป็นเพราะปั๊ม ลองมาแล้วครับ เราเคยไปดูฮวงจุ้ยให้คนหนึ่งมา เขาไม่เชื่อเรา
ใช่
เขาเปลี่ยนเป็นปั๊มตัวใหญ่สุดเลย ตัวใหญ่ที่เงินมันซื้อได้
อืม
น้ำไม่แรง
น้ำก็ยังไม่แรง
น้ำไม่แรงเปิดก๊อกมาน้ำน้ำน้ำไหลช้า
น้ำย้อย
ใช่เขาก็เลยแบบเอ้ยเพราะอะไรเพราะตำแหน่งนี้จริงๆแล้วมันเป็นตำแหน่งที่ทำให้น้ำมันไม่แรงเลยอะไรที่อยู่ตรงนี้จะค่อยๆอ้อยอิงนิดนึง
อืม อ้อยอิงอะเนาะ
ใช่ชีวิตมันจะอ้อยอิงนิดนึงใช่แต่ถามว่าอยู่ใต้ดินตำแหน่งนี้เป็นยังไงอยู่ใต้ดินจะบอกเลยว่าตำแหน่งเนี้ยถ้าเป็นตำแหน่งที่ขุดใต้ดินเนี่ยนนว่าจะเป็นตำแหน่งที่ไม่ค่อยโอเคเพราะว่านอกจากน้ำมันไม่แรงแล้วทีนี้มันไม่แรงหนักกว่าเดิมมันแทบน้ำไม่ไหลเลย
ช้าๆอืม
อ่าแต่ถ้าอยู่บนดินเนี่ยก็ถ้าน้ำไม่แรงแล้วแล้วถ้าเราไม่ใช้มัน
ค่ะ
มันจะพัง
สรุปมันดีไม่ดีตำแหน่งเนี้ย
อ่าตำแหน่งเนี้ยเป็นตำแหน่งยอดฮิตของบ้านจัดสรร
บ้านจัดสรร
แล้วบ้านจัดสรรทุกหลัง
ไม่ซ้ายก็ขวาอะ กัดว่าด้านหน้า
อ่าถ้าอยู่ตำแหน่งเนี้ยน้ำไม่แรง
น้ำช้า
น้ำไม่แรงไม่พอไปเที่ยวนานๆพังอีกอ่ะพอย้ายมาด้านขวามือล่างบ้างอ่ะขวาล่างบ้างน้ำแรงแล้วน้ำเริ่มกลับมาแรงแต่ใช้อ้อยอิงเหมือนกัน
อ่ะขวาบ้างขวาล่างบ้างอะ เริ่มแรงแล้ว แรงแบบอ้อยอิงคืออะไรอะ
อ้อยอิงก็คือใช้ไม่เยอะเท่าด้านบนแต่ใช้อารมณ์เดียวกันอารมณ์เดียวกันก็คือใช้เป็นช่วงๆแต่เป็นช่วงหนึ่งที่ใช้น้ำน้อยคือบ้านเนี้ยอาจจะเป็นคนอาบน้ำเร็วอ่ะถ้าตีอย่างนี้ก็คือเมื่อแทงน้ำอยู่เนี่ยการใช้น้ำก็คือใช้แต่ไม่เยอะเท่าด้านบน
อืม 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 อืม
แต่ก็ไม่ได้ถี่เท่าด้านล่าง
ค่ะ
อ่ะมันเป็นตำแหน่งกึ่งกลางจริงๆอ่ะตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่อยู่ในบ้านจัดสรรหลายหลังถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
มันก็เลยมองว่าเป็นตำแหน่งที่ถือว่าใช้น้ำโอเคประหยัดเงิน
จริง เพราะว่าเราใช้เร็วจบเร็ว
ตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนี้ประหยัดเงินตำแหน่งนี้
ไม่ประหยัด
ตำแหน่งล่างซ้ายไม่ประหยัดเงินไม่ประหยัดเงินเลยเพราะมันพังมันต้องซ่อมมันต้องจ่ายค่าไฟเยอะยิ่งเป็นตำแหน่งด้านซ้ายบนเนี่ยเปลืองเงินเปลืองเงินสุดๆเลยเพราะทุกครั้งที่เรากดเหมือนเรากดล้างตูดปั๊มน้ำก็จะทำงานเหมือนกดล้างตูดปั๊มน้ำก็ทำงานถ้ากดทีๆปั๊มน้ำทำงานเยอะค่าไฟเสียเยอะค่าน้ำเสียเยอะ
อืม
เห็นไหมฮวงจุ้ยบ่งบอกเรื่องการเสียตังค์ไว้แต่มันไม่ใช่เสียตังค์ในรูปแบบนั้นไงมันเป็นการเสียตังค์ในรูปแบบเราใช้แทงน้ำ
ในใช้แท้งน้ำ ก็นั่นหมายความว่าเอาที่การสรุปง่ายๆก็คือแท้งน้ำเนี่ยมันเสริมฮวงจุ้ยก็คืออย่างเนี้ยเราทุกคนฟังแล้วก็คือมันมีสี่ตำแหน่งใหญ่ๆที่ทุกคนได้รับรู้กันก็คือบนซ้ายบนขวาล่างซ้ายล่างขวา
อ่ะ
ซึ่งแต่ละตำแหน่งเนี่ยก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะคะ
อ่า
ซึ่งก็แล้วแต่ทุกคนไปพิจารณาว่าเอาเป็นว่าตอนเนี้ยทุกคนมีบ้านอยู่แล้ว ก็ดูสังเกตดูว่าปั๊มตัวเองอยู่ตรงไหน แล้วมันมีลักษณะอย่างนั้นไหม และถ้าสมมติว่าคุณกำลังมองหาบ้านหลังใหม่อยู่นะคะ หรือกำลังจะสร้างบ้านใหม่เนี่ย คุณก็อาจจะเอาเทปเนี้ยไปพิจารณาว่าคุณอยากจะวางปั๊มตรงไหนขึ้นอยู่กับลักษณะอาชีพของคุณหรือขึ้นอยู่กับลักษณะบุคคลที่อยู่ในบ้าน ยกตัวอย่างเช่นอย่างบ้านกัสเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่บ้านเป็นเวลาเท่าไหร่
ใช่ครับ
คือเราเราไม่ได้มีเวลาที่แบบ fix อย่างคนบางคนเนี่ยจะค่อนข้างเป็น routine ยกตัวอย่างเช่นเขาต้องออกจากบ้านทุกๆแปดโมงเช้ากลับถึงบ้านทุกๆหกโมงเย็นคือมันก็จะมีเวลา fix ไว้พอเป็นอย่างเงี้ยถามว่าเขาใช้ตำแหน่งไหนดีก็ตำแหน่งตำแหน่งขวานะคะขวาบนหรือขวาล่างก็จะดีกับเขา
ขวาล่างขวาล่างน่าจะ work สุดเนาะอืม
นะเพราะว่ามันจะเป็นอะไรที่แบบโอเคใช้เป็นช่วงเวลานะแล้วน้ำก็แรงถูกไหม
อย่างบ้านนนท์กัสเนี่ยครับถือว่าเป็นคนดูเองแท้ๆแต่ด้วยความที่เลือกไม่ได้เราก็อยากได้น้ำแรงแต่ไม่ได้แรงมากแต่เราก็อยากใช้น้ำเยอะฉะนั้นเราก็เลยเอาไว้วางไว้บนซ้ายเราเสียค่าน้ำเยอะมากครับแต่เสียค่าน้ำจากการรดน้ำต้นไม้
อืม ใช่
อ่าเพราะเราติดสปริงเกอร์อัตโนมัติอย่างเงี้ย
เราเรา โดนตลอดเลย
อ่าอันนี้ทิปเล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้ไม่มีไม่มีอยู่ในนี้เนาะคิดซะว่าอยู่กึ่งกลางระหว่างขวาบนกับขวาล่าง อันนี้ให้ทิปเล็กๆน้อยๆไว้
อ่ะ
แทงน้ำไม่ควรอยู่ตำแหน่งนี้มากที่สุดเพราะอะไร แทงน้ำตำแหน่งนี้ครับมันทำให้น้ำไม่ไหลเวียน พอน้ำไม่ไหลเวียนปุ๊บใช้เป็นพักๆด้วย นั่นหมายความว่าคนที่ใช้เป็นโรคผิวหนังได้ง่าย
อ๋อเพราะมันเพราะเหมือนกับน้ำมันถูกแบบว่าแบบอมฝุ่นอมโรคไว้ในแท่งกลมๆอ่ะเนาะ
น้ำมันไม่สะอาด กักไว้ในนี้ อ่า มันไม่มีการหมุนเวียน
อ่าโอเค
อ่าพอมันไม่มีการหมุนเวียนปุ๊บมันก็จะทำให้คุณป่วยได้ง่าย
อืม
อ่าถ้าเป็นหมอดูฮวงจุ้ยท่านอื่น หรือว่าที่มาร์คเคยไปบอกทุกคนตาม Facebook นะครับว่าเอ้ยอยู่ตำแหน่งเนี้ยมันทำให้เป็นโรคผิวหนัง ต้องบอกเลยว่าเหตุผลน่ะคือน้ำมันไม่หมุนเวียน เพราะคุณจะไม่ใช้น้ำ
ใช่นะคะ
อ่า
ก็เอาเป็นว่านะคะเทปนี้ทุกคนก็ลองเอาไปดูนะคะ ลองพิจารณาจากว่าลักษณะของการใช้ชีวิตการดำรงอยู่ในบ้านตัวเองเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็เลือกให้เหมาะสมกับตัว เพราะอย่างพวกเราเนี่ยเราไม่ค่อยอยู่เราก็เลือกตำแหน่งที่แบบอ่ะอย่างน้อยถ้าฉันจะใช้เมื่อไหร่ก็ขอให้มันแรงแหละวะแต่ว่าเรารับได้กับค่าน้ำไงอ่ะพูดกันตรงๆคือ
ใช่ใช่เรารับได้กับค่าน้ำ
คือเรารับได้กับค่าน้ำเราก็เลยอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าเอาให้มันถูกสเปคเรา อย่างสมมติว่าบางคนอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าสมมติว่าอยากจะ save ค่าน้ำหรือว่าอยากจะดูแลอะไรพวกนี้ค่ะ ก็อาจจะต้องเลือกให้ให้ตรงกับลักษณะของคุณจริงๆนะคะซึ่งแต่ละบ้านเนี่ยก็จะมีลักษณะของแต่ละคนต่างกัน
อืมอืม
ซึ่งเราไม่สามารถบอกได้หรอกว่าอ๋ออยู่ตำแหน่งบนขวาสุดไปเลยค่ะมันดีที่สุดมันแรงที่สุด แต่ถ้าสมมติว่าบ้านของคุณนะมีคนอยู่ประมาณห้าคนแล้วทุกคนก็คือทำงานคนละเวลาหมด นั่นหมายความว่าทุกคนสามารถอาบน้ำได้ทุกเวลาเลยเพราะอะไรเพราะมันเวียนกันตลอด นั่นหมายความว่าตำแหน่งบนขวาดีกับบ้านหลังนี้ไหมไม่ดีถูกไหมคะเพราะว่ามันไม่ตรงจริตกัน
ขวา
แต่ถ้าสมมติว่าอ่ะเขาอยู่กันห้าคนเขามีการหมุนเวียนมีการใช้ตลอดจริง ๆ ก็อยู่บนซ้ายก็ก็ดีกับเขากว่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดี ยกตัวอย่างอีกหลังนะครับ ถ้าสมมุติว่าบ้านที่มีคนอยู่เยอะๆจริงๆนะครับ อยู่เยอะมากเลย อยู่ประมาณห้าคนขึ้นไปอย่างเงี้ยแล้วแท้งน้ำเนี่ยมันอยู่ล่างขวานะครับ
อืม
ใช้หมดเลยนะครับ ใช้เกลี้ยงเลย ไม่เหลือน้ำในแท้งเลยนะครับ ฉะนั้นควรไหม ไม่ควร ไม่ควรอยู่อย่างนี้แล้วถูกไหมอืม
อืม ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ชอบความรู้นี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่เทปหน้านะคะ บ๊ายบาย